ใช้เงินอยู่
แบบนี้ก่อนครับ
ที่ที่ห้าหมื่นครับ
อ๋อ
มันจะบ่มีการมันจะบ่มีการช่วยเหลือจากทางบริษัทนะครับ
นี่ได้ครับมันมากดข้างหลัง เมียนครับตัวนี้
ว่างั้นก็เงินทอนล้วน
เขาบ่ต้องใช้ดีกว่าแม่นครับ
เมียนครับ
บ่ต้องใช้ดีกว่า
มันต้องใส่ดีกว่าเวลามันติดลมมันยังเอินมูมันดึงรถ
แม่น นะ
ถ้าขับนิดๆหน่อยๆกะแต่ตะกรณี ครับผม
ถ้าเขายังบ่คล่องยังบ่อย่างเขาจะเฝ้าสิ
เมียน
ดึงเยอะดีกว่า
ๆเนี่ย นี่แล้วจะได้เอื้อนพระเจ้าแล้วมาดึง
แม่นครับ
ยางเขาเป็นยางดันล็อบด้วยตัวนี้
ครับ
นี่นะพี่ การร่มยางเนาะ ดันล็อบ ล้อหน้าสามสิบสี่ ล้อหลังยี่สิบสาม กับ ตาลมมัน
อ๋อ
ก็เติมตามนี้แหละ
ครับครับ
บานนี้รักการรับประกันของมันเด้อ ตัวนี้ก็จะเป็น มองเติมน้ำมันให้ แล้วคุณสร้างคนที่มาเติมไปเครื่อง หลักการรับประกันของรถนี่คือ ตัวนี้นี่พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงนี่พี่โรตารี่ก็พวกฟานนี่ เพิ่นจะรับประกันอยู่ที่
เอาอัน
หกเดือนหรือห้าร้อยชั่วโมงครับผม
เรียนครับครับ
แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ที่เราว่าหาคน
หลักๆก็คือ
อ่านได้ครับ
ถ้าเหลืออย่างเขาก็ถามได้ก็ได้
ครับข้อสำคัญครับ
เพิ่นจะเขาจะรับประกันแค่ร้อยเชื่อม
ครบหนึ่งเดือน
ทั้งอี
ครับตัวนี้ สองฐานเด้อ
ภายในสองปีรถรถรถเขาจะรับประกันอยู่ที่
หนึ่งพัน
ขามันแตกมัน
สองปีครับ
หนึ่งหมื่นห้า
ยังเขามาคนไปรถ
เขาจะเอา
พัน
เขาก็
มาหาอยู่
พัน
ทำประกันนี่
หาครับ
ห้าร้อยครับนะครับ
เขา
แล้วมันจะเชื่อ
หลังจากพ้นประกันได้ละ
ครับนี่ครับห้อยเชื่อมมันแตกมันหยังมันเหลา
ตรงนี้นะครับบอกอุจจาระบี
รถไม่มีปัญหาอย่างเขาโทรเขาไปแจ้ง
เดี๋ยวผม
ดูแล
แนะนำอีกมองอุจจาระบีเอาไว้ที่ไข่ตัวนี้ความรักษามัน เอาหลักการรับประกันตัวรถกันเด้อพี่บ้านี่ครับนี่นะครับ รับประกัน สองปีหรือหนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมง
จะเน้นห้าสิบชั่วโมงครับโทรไปโทรไปพูด
คือเขาจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเนี่ย
อันดับแรกเขาต้องโทรเขาทำก่อน
ปีถึงก่อนก็คือปี
โทร
ชั่วโมงถึงก่อนคือชั่วโมง
ตัวห่างครับ
คือเขาใส่ไปปุ๊บว่า
ขาดครับครับครับ
เขาใส่ไปแล้ว
อย่างนี้ช่วยก็คือ
ชั่วโมงมันถึงพันห้าร้อยชั่วโมงปุ๊บแต่อยู่ในปีเดียว
เพิ่นตั้งปฏิจัดการกันอย่างไรครับเพิ่นจะโอนมาให้ทาง
มันจะขาดการรับประกัน ครับผมแต่ตัวนี้
หกเดือนก็
ทาง
อยู่ในการรับประกันตัวนี้ก็คือ
ดีก็นั้นก็ดี
ครับโหเงินครับ
เขาจะฟรีค่ารถค่าแรง
มันก็บ่แน่ครับ
ยี่สิบเจ็ด
อยู่ที่การใช้งาน
เสียราคาอะไรเปลี่ยนน้ำมันเขาเสียราคาน้ำมัน
ครับ เอาครับ
ห้าสิบชั่วโมงนี่ก็อยู่ที่การใช้
ราคาหนึ่งครับ
มีส่วนลด
งาน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าอยู่ในหลักการรับประกันตัวนี้
ทางบางคน ห่วยห้าหกเดือนก็ยังบ่ครบก็มี
ถ้าขาดไปแล้วปุ๊บ มันก็จะเหลือ
อืม
ส่วนลดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมตัวนี้
ถ้าเราใช้งานเร่งๆก็
สามชั่วโมงอีกแล้ว
มันอยู่ที่
ครับกับปีแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
สิบกว่ามือก็ได้
ออกมาบานสีผ้าเบื้องของอาเจระบี
โทรไปพุ่นเดี๋ยวเพิ่น
นี่นะครับพี่ มันจะมีสองขางครับ
ถ้าเพิ่นว่าทีมช่างทาง
ลูกหมาก คือตัวนี้บนแนะนำให้อัดดูปันไหนเด้อ
โซนทางของสว่างที่มาเองได้มามาดูแลให้
อย่าง ครับ
แล้วก็จะโอนไปทางมุก
ตัวนี้จะเป็นอย่างกันฝุ่นคือถ้าอัดดูปุ๊บมันไหลไหลเข้าไป
ของมุกออกมา
มันจะเห็นเป็นอย่างหลวมไว้
ของดงหลวงของ
ขาด
คือมันเป็นข้ามเขตกันนะครับ
ปุ๊บจะดินเข้าไปได้นี่เป็นให้ลูกหมากหลวม ไป
แต่ก็
โอ้ครับ
สังเกตเบิ้ง
บ่แน่ใจกันครับ
ต้องสังเกตเบิ้ง
แต่คือจังบ้านปนบุญนี่พวกผมมาอยู่ครับคือมันเกี่ยวกับ
เอาอาทิตย์ละเทื่อก็ได้ อัดลงไปสี่เทื่อหาเทื่อเขาแถมมากก็บอกอัดเจระบี
ผมบ่แน่กันอาจจะมาคือบ้านป่าไม้กับบ้านได้มาอยู่
กับจะมีเด้อ เห็นปะ ตุ๊กตาข้ามหนา
โอ้โอ้ชุดนี้บ่ครับ
มันป่าไม้ยังมาเนาะ
ครับผมทุกห้าสิบชั่วโมง
โอ้อัดเข้าไป
แม่นอัดเข้าไปดันของเก่าออก ครับผมก็จะมีหน้าหลังเนอะ
ครับ
คือมันก็มาเข้ามาให้เอ็กสองปีบ่ครับ
อัดฟังนี้ดันออกฟังพุ่นอัดฟังพุ่นที่ดันออกฟังพี่
โอ้
ครับผมมันจะ
ที่มีตัวนี้เลยบ่ครับ
ตำรวจนะครับตำรวจ
แมนสลับกัน
ครับ
มันก็จะมีข้างหลังนะพี่
มันก็แล้วแต่กรณีครับ
ครับ ตัวรถครับ
มันอยู่
อาอาจ
จะอยู่แขนเนี่ย
เขตติดต่อก็อาจจะมา
ที่ครับคนครับ
กลางตัวสองตัว
ให้ครับ
อืม
แต่ก็ยังไม่แน่ใจครับ
ครับผมเขาก็อัด
อาจคนครับ
มันดันของเก่าออกคือกัน
อยู่ในสายหางหมูแดงส้ม
ตอนทำงานก็ได้ ถ้าใส่หางดู คือเขาก็อัด ตัวนี้ก็จะมีหมองระบายที่กันเด้อ สองมือนะพี่เห็นบ่
อ๋อเห็นครับ
ท่อสีดำ ครับระบายที่กันกับรอหนาล่ะมันทำงานมัน มันห่อนมันมองระบายมันก็ดันออกซีนให้กันเขาก็เฮ็ดมองระบายมัน
ตัวนี้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้มองเติมน้ำมันให้ครับอ้อย
อืม
พอเปลี่ยนน้ำมันปุ๊บเขาก็จะเติมลงมองนี่แหละสี่สิบลิตรนะ
อืม
สี่สิบลิตรนี่จะอยู่ที่ส่วนนี้เด้
อืม
ครับผม พวกตาปลายเด้อให้ใส่น้ำมันหยอดเด้อไม่ต้องใส่เจลบี ถ้าใส่เจลบีปุ๊บพวกเม็ดไส้เป็นยังเข้าไปมันไปหากันหากันสีกันเกิดซ้ำกระดาษไส้ได้บ่ดิ
เดี๋ยวแล้ว
เขาใส่น้ำมันปุ๊บหยอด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 ก่อนทำงานทุกมือก็ได้แล้วแต่กรณีครับตัวนี้ ก็จะมีอยู่หาง ครับเจลบีอีกจุดหนึ่ง ตัวนี้
อ่าครับอ่า
โอ้ตัวนี้
ครับผม
ไอ้จุดนี้ครับคน
ครับ
ข้างหน้ามีบ่ข้างหน้าบ่
ตั้งนานนี่ครับจะมี ที่กันครับผม
โอ้
ครับทุกๆห้าสิบชั่วโมงที่กันแหละตัวนี้
ตัวนี้บ่มีอย่างเนาะ
ลอตเตอรี่ว่ามีอย่างมีแต่เปลี่ยนไทยน้ำมันครับสามร้อยชั่วโมงคืออีสองหนาหน้าคุณละผมว่า
เดี๋ยว
<laughs> มันจะมีเบอร์เขียนอยู่เบอร์ร้อยสี่สิบบ่ มันจะกระปุกสามลิตรนี่แหละ
นี่สวัสดีครับทุกคนครับ
เอ้ยสองปียังเปลี่ยนก็ได้หรอกครับ
เดี๋ยวนะเราบ่ได้ใช้ลูกเนาะ
แค่
แม่นครับ
น้ำมันเกียร์เบอร์ร้อยสี่สิบสองลิตรสองลิตร สี่สิบ
สองปีเขาจังเปลี่ยนก็ได้
สร้างร้านครับทุกคนครับ
ปีสามปีมั้งน่ะ แล้วเขาการใช้งานของเขาครับ
อยู่ในขีดอยู่
ถ้าเราคนบ่เปลี่ยนเลยครับ
อ๋อครับครับครับ
เอาจนห่าง
ช่วย
อ่านเราพูดเพิ่นกับบัวเปลี่ยนเลย
หากันเลย
อืม
โอ้ยช่วยไปแต่มันเสียมาเบิดหลาย
ลอตเตอรี่เขากับปรับตั้งเลยคือกันนะเนี่ยเห็นบ่คู่สกีครับ เขาจะได้เลยได้ตื้นครับเขาจัง
โอ้
รถปั่นครับ
แกงเอาเด้อเวลานั้น ครับผม
ปั่น งานที่อย่างครับคนครับ
ตัวนี้ก็รับประกันหกเดือนห้าร้อยชั่วโมงคือกัน ครับผมนี่แหละหลักๆก็คือห้อยเชื่อม
ครับ
ถ้าหลักๆของตัวรถก็จะคือเป็นพวกเครื่องนะครับพี่ ตาพวกสีสมๆทั้งนอกนี่เขาจะเอื้นอะไรสิ้นเปลืองพวกไฟเลี้ยวไฟตาพวก
นี่ครับ
อัน หลังคามันนี่ถ้ามันแตกเขาจะบ่รับประกันครับตัวนี้
ฐาน
เอาไว้นะต้องช่วยเองเนาะ
หางอะไรครับ
ครับเขาจังไปอ่านเบิ่งในสมุดคู่มืออีกก็ได้
มันสิ้นเปลืองได้แต่มันถึกนั้นถึกนี้ดู
มันอะไรสิ้นเปลืองครับ มันจะมีอยู่ประมาณสิบเก้าอย่างนี่แหละ
มันอยู่ทางนอก
พวกเป็นอะไรสิ้นเปลือง
การรับประกันของรถคือรับประกันเครื่องกับเกียร์แผ่นคลัตช์มันบ่ได้รับประกัน
ครับผม หลักๆก็คือตัวเครื่อง
ว่าไงก็แค่รับประกันอะข้างในเบิด
เมียนครับ
ข้างนอกนี่
มีแต่เครื่อง
ว่าไงบ่รับประกัน
เมียน
รับประกันแต่เครื่องกับเกียร์ครับแผ่นคลัตช์นี่บ่ได้รับประกันนี่ครับ
เครื่องกับเกียร์ ตอนคาดอยู่ไม่ได้รับประกันให้กันนะ
อ่า
บานนี้ในกรณีเขาจอดโดนเขาบ่ใส่งาน
มีกรณีจอดโดนที่บ้านนี้
คือ ปึ๊บ
ถ้าเขาบ่อยากล็อกเขาก็ปิดเครื่อง สองสามมื้อปิดเครื่องเท่านึง
ล็อกคาดไว้ถ้าเขาจอดเป็นเดือนนึงสองเดือน
สอง
พวกจอด
นี่ครับ
สามมื้อ
โดนแล้ว
ฐานครับ
ล็อกคาดไว้คือ
คืออาทิตย์นึงปิดเครื่อง
ถ้าเขา
ปันครับโอ้โหปันหน้าปันชวนครับ
เป็นทางอยู่ มันจะจูกันอยู่ตลอด ถ้าเขาล็อกปึ๊บ
แม่เนี่ยมันจะดูเกี่ยวไว้
แม่นครับจะดูดไว้ถ้าเขาบ่ใส่งานโดนปึ๊บมันจะเกิดพวกเป็นไอละอองน้ำเป็นสนิมเขาไปจูกันติดกัน
คุณ
เขาเหยียบปึ๊บมันก็บ่จากกันที่บัดนี้ถ้ามันติดแล้วมันจะบ่ดึงออกจากกันปึ๊บ เกียร์ไปเหยียบเขาบ่ได้ปึ๊บเขาก็มีโอกาสฟ่อนแล้วบัดนี้
นี่ครับ
เลียไปอีก
เสียงดี
ครับผมตัวนี้เขารักษามันคือเวลาเขาขับไปว่าเขาไถ
ตอนนี้ครับ
ปึ๊บเขาปึ๊บออกตัวแล้วเขาก็ต้องเอาตีนมาเลียไปเด้อปล่อยเลยบ่ดับครับ ปึ๊บนี่ทีมันจะเฮ็ดแขนขาดเปิดไปเขาเลียไปเรื่อย อืมอืมอืมทั้งขั้นรถใหม่ๆก็เดี๋ยวพาท่อนแล้วก็มี
สามสิบชั่วโมงมาเบิ่ง YouTube รถยังใหม่ๆอยู่เลยเหรอ
บ้านนี้เปลี่ยนไทยหาสิบชั่วโมงเลยพี่อย่าลืมเด้อ ครับผมมันถึงหาสิบตัวไปแกงเลยก็ได้
เป็นใช้ยาครับที่ผู้ชาย
จะได้สอบถามเพิ่มเติมมั้ง
หัวตาครับ สถานแผ่นดินครับ
เดี๋ยวอัน การปรับตั้ง
คนครับ
รอบเปลี่ยนไทยหมดแล้วครับจังกี่เดือนมาแนะนำอีกเทียหนึ่งเพราะว่ารถเขามันจะกี่ไปปรับตั้งจุดใดนะ ว่าคันละใช้งาน ครับผม
เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมนะครับแบตเตอรี่เขารับประกันที่สามเดือนหรือหนึ่งปี รับประกันหนังภายในสามเดือนนับตั้งแต่เมื่อนี่เขาเอารถมานะครับ คือเขาใช้งานไปดีนี่แบตเขาเสื่อมเขาอย่าง ทางศูนย์ไม่จะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย แต่วันนี้บอกครับสามเดือนครับ ภายในสามเดือน
เป็นปีเปลี่ยนเก้าสิบวัน
ครับผม บอกเขาไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอย่างบ้านนี่หลังจากสามเดือนหรือสี่เดือน
เป็นครับน็อตครับ น็อตนี่ครับทำนะครับ
จากแบตลูกละพันหนึ่งสิ ลูกค้าก็จะใช้เงินร้อยเดียวที่เหลือทางบริษัทติดตกไป
เออครับ
ถ้าห้าเดือนกับลูกค้าก็ใช้สองร้อยเป็นครบปีไปเลยครับ
ครับ
อืม
หกปีเขาจะ
ถ้าครบปีปั๊บ
นะครับคนครับ
ใส่เท่าไหร่เท่าไหร่
ลูกลูกละพันลูกค้าที่จกเงินเก้าร้อยทางร้านที่จกร้อยเดียวหมด
เขาจะซอยไปเรื่อยมันจะลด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 ลงไปเรื่อยนะครับ
เขาที่ซอย เปอร์เซ็นต์เขาจะเป็นอย่างนั้นมีเปอร์เซ็นต์
เออ
เขาจดชื่อที่
ของมันนะ
ครับ
เขาชื่อที่เลยครับคนครับมาเลย
แต่หลักๆคือรับประกันที่สามเดือน
เก้าสิบวันเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย
คน